นะครับพี่น้องครับกราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกคนชอบ เล่นหวย <laughs> อ่าพี่น้องมื้อนี้ผมอัน ตื่นแต่เช้าครับอากาศมันก็สีหนาวๆจังหน่อยก็เลยใส่หมวกอีโม่งครับก็เลย เอ่อรู้สึกว่าสิเจ็บคอหน่อยเด้อพี่น้อง ก็ล่างหลากหนาหันครับตาเรื่องปูดอยู่ครับพี่น้อง นะครับวันนี้ผมสิมา นำเสนอสูตรหวยไอ้ หลักหน่วยล่างพี่น้อง หลักหน่วยล่างแปดตัวสูตรที่สองนะพี่น้องเด้อ นะครับ อ่าสูตรนี้สถิติย้อนหลังตลอดปีหกหนึ่งที่ผ่านมาผิดงวดเดียวพี่น้องผิดอยู่ประมาณช่วงอ่าน่าจะน่าจะประมาณช่วงเดือนมีนาครับคันจำผิดนะ นะครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง เออครับพี่น้องครับไอ ผมเสียให้พี่น้องเบิ่งแค่ แค่สามงวดติดกับพอนะครับเนาะเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับอืมเพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลาด้ำแล้วก็ เป็นการเบื่อหน่ายในการรับชมคลิปนะครับ กายพี่น้องไปคำนวณเบิ่งเอาเองนะครับเด้อ คำนวณย้อนหลังนะมันจะผิดยุ่งกว่านึงครับ <coughs> งวดประมาณในเดือนมีนาครับประมาณนี้แหละครับจำผิด เออสำหรับคนที่บ่มัก สูตรเลขหลายตัวก็ผมขอแนะนำว่าให้ปิดคลิปนี้ทิ้งแล้วก็บ่ต้องเบิ่งนะครับเด้อบ่ต้องเบิ่งครับ แล้วก็ให้ถ้ามักเลขน้อยๆตัวก็ให้ให้รอเบิ่งคลิปต่อไปครับ เอาครับเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวผมสิคำนวณให้เบิ่งได้ครับ สูตรหลักหน่วยล่างแปดตัวสูตรนี้ผมจะใส่ ผมจะใส่หลักหลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนมาบวกกันครับหลักสิบล่างครับ โดย ผมสิเอา อ่างวดนี้เป็นงวดคำนวณเลยพี่น้อง เพราะว่าที่เห็นได้เบิ่งแค่สามงวดที่ก็พอเนาะ <coughs> หลักหน่วยบนก็คือศูนย์ครับพี่น้องนี่ศูนย์ นี่ เอ่อนี่อันนี้เลขบนเด้อเด้ออันแถวนี้เป็นเลขบนครับอันแถวแถวนี้เป็นเลขเลขสองตัวล่างครับ เอาหลักหน่วยบนศูนย์มาบวกกันครับหลักสิบล่างคือหกครับพี่น้องศูนย์บวกหกก็ได้ เท่าไหร่ในหกเขียนหกลงไปครับ เขียนหกลงไปที่ บัดที่นี่ศูนย์นี่นี่ <coughs> เออขออภัยด้วยพี่น้องมื้อนี้ผมอาการไม่ค่อยดีปานใดครับรู้สึกว่าจะเจ็บคอหน่อยๆ ศูนย์นี่ผมสี่ ลบสองครับลบลบถอยหลังก่อนหกลบสองพี่น้อง หกเอาออกสองก็เหลือสี่เนาะ ครับเขียนสี่ลงไปเลย นี่เขียนสี่ลงไปพอได้สี่ปุ๊บก็ถอยหลังอีกหนึ่งแต้มครับเป็นสามอืม บัดที่นี่หก เดินหน้าอีกสี่แต้มพี่น้องเดินหน้าอีกสี่เทีย <coughs> หกก็เป็นเจ็ด เป็นแปด เอ่อเป็นเก้าเป็นศูนย์อืมพอเดินหน้าครบสี่แต้มแล้วก็ บัดนี้ก็เอาศูนย์นี่มาบวกสองครับ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็มันสิมันก็สิได้เลขทั้งหมดแปดตัวครับนี่เห็นบ่หนึ่งสองสามสี่ เอ่อห้าหกเจ็ดแปดครับครบครับ เขียด วันนี้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเลขประจำงวดที่สิบหกธันวาคมหกหนึ่งครับเลขล่างมันออกหกสองพี่น้อง ไปเบิ่งว่าหลักหน่วยล่างมันเป็นตัวไหนมันคือสองครับนี่ มันเข่าสองตัวสุดท้ายนี่พอดีครับ ก็ถือ เอาครับงวดต่อไปครับ ใส่หลัก หน่วยบนคือสี่ครับมาบวกกับหลักสิบล่างคือหก <coughs> สี่บวกหกได้เท่าไหร่พี่น้อง สี่บวกหก ได้สิบอืมได้สิบเจ็ดศูนย์ตัวเดียว นี่เจ็ดศูนย์ลงไปนี่ วันนี้ศูนย์มันมีค่าน้อยกว่าสองเพราะว่าสิสิต้องมาลบสองเด้พี่น้องลบถอยหลัง ก็เพิ่มศูนย์นี่เพิ่มเลขหนึ่งข้างหน้าไปก็เป็นสิบ สิบลบสองที่นี่ สิบบวกสองเหลือแปดครับ เขียนแปดลงไปนี่พี่น้อง วันนี้แปดถอยหลังหนึ่งแต้มก็เป็นเจ็ด เบียดเป็นสี่เด้อ วันที่นี่ศูนย์เดือนหน้าพี่น้อง <coughs> ศูนย์เดือนหน้าไปอีกสี่เทียครับข้างหน้าไปเลยหนึ่ง สอง สามสี่พอหดสี่เทียแล้วก็ เอาสี่มาบวกสองอีกที่นี่ สี่บวกสองก็ได้หกครับพี่น้องเจ็ดหกไปนี่ ที่ได้เลขทั้งหมดแปดตัว วันนี้ไปเทียบ ไปเบิ่งหลักหน่วยงวดต่อไปครับงวดที่สิบสามสิบเอ็ดธันวาคมหกหนึ่งครับอืมเลขล่างออกศูนย์สองพี่น้องหลักหน่วยคือสองนี่ เออเขาสองตัวนี้ครับพี่น้องคือ อ่าวันนี้เบิ่งงวดต่อไปครับ ใช้หลักหน่วยบนคือเจ็ด มาบวกกับหลักสิบล่างคือศูนย์เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดพี่น้อง เจ็ดเจ็ดลงไปเลยครับ เจ็ดลงไปเลยนี่ วันนี้เจ็ดถอยหลังครับลบถอยหลังเด้อเจ็ดลบสอง เจ็ดเอาออกสองเหลือห้าพี่น้อง อืมเจ็ดลบสองเหลือห้า แม่นบ่ล่ะฮะ เออแม่นแม่นแม่นอืมเป็นบ่เบิร์นเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เออบัดนี้เหลือห้าที่นี่ห้าถอยหลังหนึ่งแต้มเป็นสี่ครับ มาที่นี่เจ็ดเดินหน้าเฮ็ดเดินหน้าพี่น้อง เจ็ดเพิ่มอีกสี่แต้มครับเจ็ดก็เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งอ่ามาที่นี่พ่อเดินหน้าครบสี่แต้มแล้วก็บัดนี้มาหอดหนึ่งก็เอาหนึ่งบวกสอง อ่าหนึ่งบวกสองเท่าไหร่พี่น้องได้สามเขียนสามมานี่เลย นี่ ก็ได้เลขทั้งหมดแปดตัว ไปเทียบเบิ้งงวดล่าสุดงวดเลยวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสองเลขล่างออกหกห้าครับ เอ่อหลักหน่วยหน่วยหน่วยล่างคือห้าพี่น้องนี่เห็นป่ะ อืมเข้าห้าครับเข้าห้าตัวนี้ อ่าถือ อ่าโอ้ กล้องเป็นเหมือนมือในเด้อพี่น้องเด้ออืมเป็นบุบบับบุบบับเป็นดอก เอาครับมาที่นี้มาเบิ้ง <coughs> งวดล่าสุดคือ ที่ออกไปเมื่อกี้ครับเอ่อที่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสองครับเลขล่างออกหกห้าครับเลขบนออกศูนย์เจ็ดเก้า ก็เฮ็ดคือเก้าครับเอาหลัก เอาเอาหลักหน่วยบนคือเก้านี่พี่น้อง มาบวกกับหลักสิบล่างคือหกครับ อ่าหรือว่าดึงดึงลงมาสิก็ได้พี่น้อง <coughs> ดึงลงมาบวกกันสิก็ได้ครับได้ได้คือกัน หกก็ดึงมาอืมอืมเก้าบวกหกเท่ากับ เก้าหกได้เท่าไหร่พี่น้องได้สิบห้าเนาะหกสิบสองสามสิบห้าเออแมนได้สิบห้า อ่าเขียนเขียนหานี่เลยพี่น้องเขียนหาเลย จึบนี่ พอได้สิบห้าได้เขียนหาแล้วก็บัดนี้เอาหาลบสองคิดถอยหลังนะ หาลบสองหาออกสอง หาออกสองเหลือสามมาเนาะ มันนี่สามถอยหลังอีกแต้มหนึ่งก็เป็นสอง ไปที่หาเพิ่มหาเฮ็ดเดินหน้าครับนี่ เดินหน้าอีกหกอีกสี่แต้มห้าก็เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าอ่าเป็นเก้าทีนี้พอหอดเก้าแล้ว เอาเก้าบวกสองพี่น้องเก้าสี่สิบเอ็ดได้สิบเอ็ดกับใส่หนึ่งตัวเดียวครับ ก็ที่ได้เลขทั้งหมด แปดหลัก พี่น้องเพราะว่ามันเป็นสูตรเลขแปดตัว นี่ครับ นี่คือหลักสิบโอเปอร์แมนขอโทษนี่คือหลักหน่วยล่างแปดตัว สูตรที่สองนะพี่น้องเป็นสูตรที่สอง ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหนึ่งกุมภาพันธ์ <laughs> บอกพี่เราถึงเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่เด้อ ก็จะมีสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับอ่าพี่น้องเอาไป เอาไปเทียบไอ้ส้นกับสูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออืมเราก็มาคัดมันที่เรือเรือเหล็กน้อยชุดนะพี่น้องอืมครับ โอเคครับ เออครับพี่น้องก็ได้จบลงไปแล้วนะครับเนาะสำหรับสูตรหลัก หน่วยล่างแปดตัวสูตรที่สองพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเอาไปเทียบกันจับคู่ส้นกับสูตรที่หนึ่งนะครับเด้อที่ผมลงให้ก่อนหน้านั่นครับ เอ่อคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะมีการ <coughs> ท้องหอมแก้มแน่พี่น้องว่าผมอาการไม่ค่อยดีครับเจ็บคอครับ เป็นอากาศมันเป็นเริ่มหนาวๆนะครับ เอ่อพี่น้องครับสูตรหวยก็เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับเด้ออย่าได้ไปจริงจังกับมันหลายนะครับ เอ่อคำนี้ของผมสิเว้า บอกเสริมไปทุกๆคลิปนั่นแหละครับเพราะว่า มันก็เป็นการคล้ายๆการคาดเดาครับการทำสูตรหวยครับมันก็ที่มีผิดมีถูกมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะแต่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคดีมีชัยครับร่ำรวยเงินทองทุกคน <laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ